ไปปั๊มน้ำมันก่อนไปปั๊มน้ำมันก่อน
แล้วก็มาเถกรรมกัน เออป๊าป๊ามันโค้งเยอะกว่ามันโค้ง
เริ่มจะเป็นนั้นถ้าเอาเท้าลงจะไม่ย่างลูกแม่บอกแล้วไงไม่ใช่รถเรานะรถหลวงมันหลวงนะ
ก็มัดอยู่เหรอ ก็ของมัดของต้องมัดแล้วค่ะ
อย่าขออย่ามีหอยตีนนั่ง ชอบตีนไปยันนั่นยันนี่เอา เดี๋ยวไปถึงพูดปั๊มก่อนเขาก็ไปเสาะสมุนกัน ตาเปล่านอนนอนหมอนี่
เดินทางกลับ
แล้วตะกี้ทุกอย่างอยู่ในวิดีโอแล้วอย่า
บ่ายโมง
ป้าทุกอย่างอยู่ในวิดีโอแล้วอย่าทุกคนอยู่ในวิดีโอแล้วอย่าตะกี้
ยี่สิบห้านาที เกือบหมด
แต่มันไม่ได้ถ่ายรวมกันเท่านั้นเอง
เออ
น่าก็ไปดูในวิดีโอกันเอง
เป็นยังเดี๋ยววันปิ้งมาเอาไปดูวิดีโอ
ก็เดี๋ยวไอ้ออนตึงลง YouTube เออไอ้ออนลง YouTube เลยอะ
เออลง YouTube แล้วเข้าไปเอาลง Facebook แต่เด้อเดี๋ยวไปเข้ามาก่อนเป็นต้องขอดูกิจกรรมของเขา
หันหมดอะ
จะได้ไปได้ถ่ายเป็นกลุ่มนะ
กู
จริงเมื่อคืนนั้นเนาะถ่ายที่สามแยกกันเนาะ
อืม
มัน
คืนแต่มันบ่หัน
ก็มันบ่ห้องมันบ่ห้องไทยแล้วมันตึงอู้ยาก ก็อัน
แบบพร้อมกันจะมันเตอะ
ก็ บ่ใจ ก็คนคนห้องไทยโหก็มาย่าอันช่วยหน่อยย่ากินเนี่ยก็เลยเมาอยู่โมงนี่ เลยเลย บอกบอกวันนี้ก็วันนี้ลืมอ่ะวันนี้ลืมอ่ะ
ก็แน่กับแรกว่าพูด สักสิบเอ็ดโมงแล้วถึงเริ่มยังกินเนาะอันนี้ขนาดสิบโมงบ่ายเริ่มยังกินกันแล้วนะแก แล้วเข้าเหลือไอ้ มีก็ขาดเนาะไข่เหลือ
ได้ได้กะ
ไข่เหลือสามกับสามแผง
หรอมาอยู่เหรอบิ๊กบ้านเหรอ
สองแผงก็สองเจ็ดแผงแล้วก็บ้านมาเนี่ยกันก็เอาแผงขึ้นไปอยู่หรอก
อากลับบ้านเหรอ เข้าเหลืออ๋อเข้าใส่หม้อมา
เข้ามาตัวเอง
เดี๋ยวตาข้าได้แบ่งที่บ้านแต่
ขอพริกเถอะ
เดี๋ยวกี้อันท่านเขายังมาแต่เนาะ
ยัง อาจจะมาไม่แรงก่อน
โอ้ไอ้ ไอ้ท่านเขามาจากใครอ่ะ
ตัวอันนึงอะไร
แล้วข้านึ่งก่อนนะคะ
อ๋อ
มันแบบว่าปิดประตู
โอ้ อันตราย
มันรู้เรื่องรู้ราวเลย
เออเป็นโนเหรอ
นอน
โอ้นั่งแล้วเหรอ
อ๋อ
เปิ้นจะว่าเฮ้ยไปแบ่งคอคอคอ
เนี่ยต้นคริสต์มาส
อืมแล้วเหรอต้นคริสต์มาสเนี่ย
งามเห็นก็
ใคร
ต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาส สีแดงอะฮะล่ะนั่นล่ะล่ะมีเป็นยอมยอมแสดงว่ามีคนเอามาปลูก
อะไรอย่าง
เออต้นคริสต์มาส
เออมีคนเอามาปลูกเห็นก่องามเห็นก่อ
ต้นคริสต์มาสเนี่ยแดงแดงแดง
ไหน
สวยก็นี่รอเนี่ยต้นคริสต์มาสเนี่ยไอ้
ดอกแดงแดงเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
ไทยเออเนี่ยต้นคริสต์มาสของจริง
เออ
นกมาขี้ใส่
ต้นนมแมวเลย เนี่ยต้นนมแมวเนี่ยแดง
ในเกาะฮามาสักคืนทำมันอ่ะ แต แล้วแล้วมีหน้าฮะนะไอ้ศูนย์ราชการนั่นงามเป็นเทิบเลยต้นคริสต์มาสแต่มันต่ำนะเนี่ยก่อนขอมายอดเนี่ยก่อน
เกิดที่แน่นอนแล้วก็ต้องเกิด
ยอดต่ำๆเนี่ย คนปลูกกับมือดีนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ก่อใหญ่หน่อยงามมาให้ได้อ่ะป้าป้าป้าหาขอหาไปจำอ่ะป้ามือดีอ่ะ
อ๋อ
ให้ได้อ่ะ
แต่เราแอบไปจำได้นะ
ของป่า
ก็เดี๋ยวถ้ามีที่จอดนั้นแบบมีระยะจอดแล้วไปมันจอดได้
ของป่าของป่ายายยาย
จำได้เหรอ
ได้จ้ะ
ได้
วันนี้ขอจำว่าไง
กลัวเขาจมมาให้ไปทำของ
เมาอะ
ไปซื้อเอาพี่
ซื้อของงามตะอี้
เออ
มาคนละพัน
อากาศมันได้เลย
ฉันไม่เห็นอากาศไปได้ตัวโอ้แต่ที่บ้านเคยปลูกได้นะ ตาปลูกตลอดเลยแต่เพี้ยมันชอบกิน เพราะว่ารำคาญเพี้ยมันชอบกิน
เพี้ยขาวน่ะ
เออ ก็เลยแบบปลูกก็เลยขี้ค้านขี้ค้าน มันชอบอย่างเงี้ยเนี่ยมันแบบชอบอยู่แจ้นะหน่อยต้นคริสต์มาสนี่นะ เนี่ยออกอีกแล้วนะ
ชอบอย่างที่แห้งๆช่วงหน้าหนาวยังไงมันออกดอก
ถ้าเขาปลูกประเดี๋ยวนี้กับปีหน้า ถึงจะเห็นดอก
มันออกปีได้เดือนเดียว
มันออกสองสามเดือนแล้วนะเออแล้วมันก็หูเวลามันเห็นนะ
ดอกคือใบ
อืม ว่าหมูแดงได้กี่
เปนี่มันก่อยอะไรพวกต่างๆอะลูก มันโยกเยกโยกเยกมันไปมาน่ะเปเนี่ย
อย่าง
ทางนี่จิบจิบเนาะอยู่ตรงบนนี่สุด
เปเนี่ยเป
เออก็ลาปากกาอีทหิวเสียงตีอ่ะ หล่นไปหล่นมาเดินไปเดินมาป่อมันแปลงหน้าหมูว่ะเออ
ปอกหัวโยก
น่าเห็นเดินเข้าห้องรถนะซัดไปตะวันกีตานะไปตัวคนไปไหนวะไอ้การ์ตูนตายหายนะลูกก็มาตกหน่อยนะ
เลยก็หล่นไปที่หน้าผาแล้วก็ลงไปที่ดอยน่ะนะ
เออได้ละกัน
แบบกลัว
ฮะ มัน
ก็คืนออดไปอันที่ถ่ายตะโบนมันก็หล่นขึ้นไปตรงโบนด้วยฮะเหลียวพ่อมันหายไปไหนวะ
ป้าตกลง
กำลังจะก้าวขึ้นไปฮะ
ที่เดินไปตรงบนเขาแบบได้เดินขึ้นไปสักกำเหรอ ไม่ได้วิวทิวทัศน์อีกสักอย่าง
อ่ะไปมาแล้วอ่ะ
ป้าไปก่อ
ๆไป
เออ
ไปไหนวิวตั้งหลังวะ
งามอ่ะวิวงามอ่ะ
ดูมาแล้ว
อ่ะ วิวงามอ่ะ
เออ พอวิวกันแล้วกันเขากับเมา เนี่ยกินนั่นหน่อย
เราก็บอกให้กินของเราอ่ะ
คือมาข้ามกันเกินไงถ้ามาเจ้าเราก็มีเวลาที่จะ
อืม
อันสเว
อืม
เดี๋ยวพระเจ้าต้องเอามา
มันจะได้มาแหม เพราะว่าต้องดูแลเขาไงต้องเลี้ยงเขาก่อนนะต้องเขาก่อนนะ
ที่ไม่ได้อู้ อันเดี๋ยวถ้าลงนี่ก็เดี๋ยว คือออด ก็เดี๋ยว อาจหูนี่ก็เดี๋ยวไอ้
ได้นะ
ไอ้มันนะ เออจะอู้แก
ไทโอ้ก็ได้หรอ
นะ
ว่าไอ้มันน่ะ เราก็อู้ก็ได้หรอ
อู้อย่าง
ที่ว่าแบบโบนเนี่ยช่วยเขา
ว่าเกาหลีนี่มันจะฮื้อแบบเกินสามแสนที่เคยได้ยินมาหลายที่นะ
อืม
ก็ยังดีอ่ะสามแสนก็
สามแสนก็
เก้ากะโอ้สามแสนนี่ได้เป็นหลังเลยนะแบบให้มาดีอ่ะได้เป็นหลังเลยนะ
ตำบลให้ได้เป็นหลังเลยแหละ
ศาลานะเออเพราะว่าค่าแรงมันต้องเสียนั่นก็ล่ะ
เออเสียกะ
นัดกันนี้เอา ก็คือเออ
มัน เขาก็เอาสลามาออกมาให้ดีเสาเขาใช้เสาปูนสำเร็จนั่นแหละมันถูกไง
ก็เอาดีตามสมควรได้ไง
มา อืม
ก็ต้องงานตามสมควรนะ
ทำไมกินปุ๋ยเหรอ
มีเหรอเนี่ยนะ
นี่เนี่ยก่อนเนี่ยหม้อขนาดเนี่ย
นี่เหรอ นี่กะ
อืมไปเจอไปเจอ
เอาเอา
ไปจอดได้เลย
เจอบ้าบ้าบ้า
ฮะ
สกิงมาได้นะ
ไอ้ไหนอะไรโอนอยู่
นี่ต้นใหญ่อะนะ
มาว่าไปไหนวันนี้มันติด
อืม
เป็นยัง
คือมันงามเนี่ยเนาะอย่างเงี้ย
เป็นยังอ่ะ
เออเดี๋ยวอย่าบอกคนนึงเดี๋ยวอย่าบอกว่าถ้าถ้ามันแบบใจถ้ามันหมดดอกแล้วอ่ะดอกมันไวแล้วไงขอหักมาให้กำบอกไอ้คนนึงนะเดี๋ยวมันฮือมาแล้วเอามาฮือใครมือดีๆจำไว้เลยก็ได้จำฮือกำ
เออต้องปอกเนาะ
เออสั่งไว้สั่งไว้
เออดีอะต้องปอก
สั่งไว้
ไอ้นี่ก็ปลูกขึ้นเลย
อ้าว
สั่งไว้คือเขาจำเพื่อเลยไงถึงเวลาแบบซักจำเพื่อมันแข็งแรงซักกรกฎาสิงหานะเอาไปฮื้อเขา
นี่ถนนใหญ่มีหน้านี่เลยอ่ะ
นี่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 
อืมยัง
อันนี้มันนะ
ยังกะ ขอ
นี่เราเนี่ยเนี่ยเนี่ยซ้ายขวาเนี่ย
เดี๋ยวไปเจอบลูกกูว่าแถมกันอ๋อทางนี่มันดีด้วยนะ
เนี่ย
อ๋อนี่โรงเรียนมินี่อยู่
อืม
เขาลงมานี่กี่กิโลเนี่ย
อืมไอ้เซ็ตไว้ไหน
โอ้เรื่อยอ่ะ
นี่สักสามโลได้
อ๋อ
โล สี่โลได้
ไม่ได้เซตกิโลเนาะ
สี่โลห้าโล
ต้องเซตกิโลล่ะ
น่าจะมาสักบ่เกินเจ็ดโลเนาะขึ้นไปเนี่ย
มันต้องเซตนะเพราะมันเป็นตางที่มันต้องระวังอะอะไรกันบ้าง อะไรอะ บ้านนี่มันต่ำดีอะมันแต่ละดี นั่นไข่อีแม่เจ๊กาโอใจ
ใช่
ไข่มัน
แม่ไปไหนไปเบาแล้ว
บ้า
ไอ้ไว้
กว่าต้องปีก่อนกูต่อแล้วก่อนตามมาดีเราเอออันเข้าใจพี่แค่นี้
ขับรถใหญ่
อืมพี่
กินเลนฮะ
เป็นอ่ะ
เปิ้ลก็กลัวตกลิงรู้ป่ะ
อ๋อจกหลังข้างเต็มหูละ
เราขนละฮะ ลูกไข่หมูขนเลยนะโรงเรียนบ้านดอกแดง เดี๋ยวป้ากับถ่ายป้าให้ค่ะ
ประมาณเจ็ดกิโลเนาะ
เจ็บต้องเลยนะแต่มันแบบสุดๆเตือน
เอามา
แต่นานเจ็บท้องทั้งหยองเดี๋ยวนี้
เหมือนกัน
หน้านี่ปวดเข้าห้องน้ำ แล้วมันแบบ ห้องน้ำมันโอเพนลำไปนั่งบ่ออก นอกจากว่าสุดๆแล้วน่าจะเข้ากำเดียวเลย ประเด็นนี้ก็ต้องมาต่อเริ่มจะเจ็บท้องแล้วเสีย
เนี่ยที่เนี่ยต้องพูดถึงถ้า พูดถึงถ้ามีสตางค์อ่ะอันประตูไอ้จะแปลน่ะไม่บอกแปลงไม่ใช่ประตูอันสังกะสีไม่ปะเลิกขี้ตื่น แปลงมาได้ดีกว่า
ก็ยังมาเนี่ยมากำก่อนเนี่ยเขาจะแปลงประตูเฮ้ยอีกอ่ะแปลงคือกำแปลงก็โบกแล้วเหรอ
อืม แปลงให้มันมีที่ลงที่ล็อกให้มันมิดชิด
เออ
ตั้งหลังกับโวกเหรอตั้งหลังห้องน้ำอ่ะ
หน่อย
ก็ว่าชอบโอเพนแอร์
มีหน้าต่างเหรอ
เออมีตังค์เอานั่งนั่งไปนั่งมา
ลูกกามนี่หันก้น
เออแต่บ้านเพื่อสะอาดใจได้เนอะ
ผ่าน
อ่า
ก็ขึ้นมานะเออหนึ่งบ้านสะอาดสองเออถ้าน่าจะอุ่นใจได้ยังไงเป็นตาเป็นส่วนดีอะไรนี้เลยเขาก็ดักปิ้งกันอยู่ในห้องเรากันหมด
ปัจจัยแล้วประเดี๋ยวนี้บ้านกี่หลังใจอันห้องน้ำตีเดียวกันนะ
เอออากะโอ้นะ
ฮะ
มีกะห้องน้ำเปิดก็มีหรอก
เออ
พ่อพ่อที่ที่ก็มีอยู่
มีกะแต่เปิ้ลอันนี้บ้านนี้เขาก็เข้ามาเนี่ย เลยไปได้อาบน้ำดอยสักกำเฮ้ย
กล้าลองเลยอะ
เออนายถ้ามีเวลาได้อย่าอาบอยู่อ่ะเย็นสบาย
เย็น หน้าหน้าหอนี่ยังแขวนหน่อยหน้าแหน
เดี๋ยวถ้ามาน้ำนี่จะเอาห้องน้ำเคลื่อนที่มาละ
โทรหา ไม่เห็นกับกับส้มน่ะ
เออได้แล้วเนาะ
มีรถนอนสักกันแหละฮะ แบ่งรถนอนสักกันดิ ไปไหนนี่
รถนอนมันจะขึ้นมาได้ปะ
ได้กะ
หนัก
ปิกอัพแต่ถ้าเอาดีไซน์ดีๆใส่หลังคาสูงนะแต่งทางในหมด
เขาก็ไปถามหาน้ำกันเฮ้ยตัวใครตัวมันน้ำ
เออ
เขาก็ไปถามหาน้ำกันเฮ้ย
คนดอยเขาอด น้ำอ่ะ
ใจแล้วเขากินข้าวอิ่มแล้วเขากินน้ำมาได้เด้อ
แต่เอง
พ่อ พ่อเป็น
ถ้าเขากินนะ
จานแล้วก็ตักข้าวคือแบบโอ้
ถ้ากินน้ำไปได้
จะกินเสี่ยงกันอะไรเนี่ย
เออโอ้เขากินข้าวนักกันนะก็พอเขาตะเข้าเฮากาปอดถูก
อืมขอตัก
เจ้าที่เฮาเนี่ยโอ้สุดปุ่มปุ่มเฮาเนี่ยเอาจานเปล่ามา
ตากออกไปเกิ่งวะ
เออ
เมื่อเช้าน้ำกินข้าวรู้
เข้าดอยสำเนียนนะ
โอ้ กูแรกงบงบประมาณงบอันจะเป็นของเส้นก็ได้หัวที่กะนะ
อืม
เออ
เจ็ดพันห้า
โอ้
เออไม่ต้องเลยอันนี้มันไม่ต้องมัน
คิดแล้วโอ้โห
ข้าวผัดข้าวผัดนี่เสียงเท่าไหร่
ไม่ต้องนี้
โอ้
ส่งมันไป
เออนายเกิดเลี้ยงคนนี่เป็นร้อย
เออ ขนมเส้นเสียงไม่หักอ่ะ
สองร้อย ก็มันเป็นจีนเนี่ยแบบใส่จีนก็ได้เกียรติเนาะหนึ่งเซนเนาะอันนี้อันนี้ข้าวผัดแบบใส่จีนก็ดูดีเลยอะ
นั่นน้ำรอป่ามือของเราน้องเสียงอะไร
นักแฮม
เออแบบใจอันนี้มันเป็นหมูบดไงหมูบดกาไก่
เนาะ
ฮะ
บดไง
ป่ามือเสียงอะไร
หมูกับแบบมึงห้ามสร้างเกือบปันอ่ะ
ก็เรื่องสามพันปลายเนาะ
มันก็ประมาณ
เออคุ้มอ่ะ
สามพันปลายก็คุ้มอ่ะ
มันเป็นปลาหมึกยักษ์เนาะอันเนี่ยเนาะ
เออ
แบบวันนี้จะได้
พี่พี่ซีอิงกะเป็นมือนะคุ้มได้เหรออ่ะ
ก็คุ้มอ่ะ
เออ
โอ้แล้วปีฮะเป็นปีกาไข่อ่ะ
น้องน้องบอกน้องว่า
ก็
น้อง
เดี๋ยวถ้า
พนาไก่ทัดหรอ
ทำเนี่ยน้องเน้นปริมาณแล้วก็คุณภาพแต่
อ๋อ
เออ
ราคาแบบต้องสูงน้องก็ถึงบอกเปิ้ลใจเอี้ย
คือเฮาผัด
เปิ้ลถามเมื่อกี้ว่าเสี่ยงนักก่อนน้องบอกโอ้เสี่ยงมันนักน้องเน้นปริมาณแล้วก็คุณภาพดีน้องใจว่าเออเอาของที่มันแบบดีมาให้เปิ้ลกินเขาก็กินตัวร้อย
ลำตัวไง
อืม ลองกินด้วยกันนะ
จริงตอนท่านรู้ว่าไข่เหลือก็เป็นไข่ดาวแหละ
ไข่ดาวอ่ะเพราะมันจะบาตัน
อืม
อืม
ขนาดพัดตะกี้เขายังรอซ้ำมันจ้า
โอ้บ่ได้ไข่ดาวต้องดาวไว้ ต้องมีแฮมเตาเลยดาวไว้เลย
อันนี้คันนึงยังบอกจะคือพัดเตาถ่านมันเป็นตันแล้วเดี๋ยวจะกินแล้ววะ
ชอบ เตาถ่านถ้ามาดังไว้ก็ได้ค่ะ
มันบ่ได้พี่มันจ้ากาไข่คนมันจะซุกกับจักเมินเนาะ
เออแม่น มันบ่บ่มนะเออ
อันนี้เขาเล่งไฟได้อ่อนไฟได้ยังไงปรุงได้
ถ้าแต่คืนเฮามาตอนนี้
ไม่ทั้งเนี่ยแหละ
มันมืดแล้วไงเฮาอีกสักอย่างอ่ะ
ที่อ้วนกันแล้วเราโหถนนอีไกล <laughs> ถึงแรกแรกออดว่า
ไม่คือ
แล้วมีถนนลาดปูนนี่ก็มีกัน
คือมันเป็น ใช่มันเป็นอย่างที่เราทำใจมาแล้วไงเป็นเป็นอย่างที่ทำใจมาแล้วไงเลยเฉยๆแต่ว่าเสียวก็ไอ้สูงสองปีนะ
อย่างเงี้ยมัน
สูงสุดท้ายน่ะไอ้ไทยยังใจไม่ดีเลยไอ้ทองเอาลูกลงมาเดียวเนี่ยไอ้ไทย เอาลูกลงมาเดียวเนี่ย
เออมันใช่หัวรถมันถอยไง
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละคืออันตรายไง
คือ
ก็คือประมาณว่าถ้ากูตายกูก็ตายคนเดียวลูกเมียกูอยู่
คือถ้ารถมันไหลนะมันมันเบรกพวกมันเอาบ่อยู่ไงมันได้
เอออันตรายมันมันเออมันอยู่มาได้เออ ไอ้ไทยนะเอาลูกลงเอาลูกลง ลงหมดลงทั้งหมดเลยอ่ะ
รถได้เบา
อันนั้นก็สมัครจอดขวางไงเราโอ้ยล่มแบบนี้
เออ คือแบบใจวันหลังอะถ้านี้เขาต้องโทรศัพท์มาเลยเนี่ยจากกลางจะขึ้นได้เลยจัดคิวคือตัวไอ้เคลียร์พื้นที่หมาแมวคนเอาออกทั้งหมดเออมันต้องเคลียร์เลยไง
นี่เขาบอกโห
เออมันต้องมันต้องจัดคิวไงหน่อย
ใช่ คำนี้มานะเอาไม้หมอนมาตัว
เออ เออ
เออแต่แต่
เออ ลงแล้วหมอลง
ไม้หมอนมาตัว
มาเอาต้องต้องเขาเคลียร์พื้นที่นะถูกต้องเพราะว่าบางทีละออนหมาแมวยังไม่อยากไปทับไข่ตายก่อยไก่น้อยล้อแบนตั้งแต่อันตีอันตางลงแหละเตียวมันก็มันขึ้นตอนระยะเร่งส่งพอดีค่ะ แบนอย่างเดียว
มันเบรกกับเบรกมันตาน
ก็แบนเนี่ยเออมันมีเบรกเจ้าไม่มีคำว่าเบรก
โอ้โจโลขึ้นไปมันเป็นแง่เนี่ย
เออ ขึ้นตรงนั้นมันมีคำมันมีคำว่าเบรกเจ้า
เห็นรถ อัน เห็นรถอยู่หันแล้วเขาก็เร่งขึ้นได้ไง
แล้วเราบอกว่าตัวว่าครั้งหน้ามันเป็นจะได้ไงไทยมึงออก
อืม
ครับแล้วมันจอดจอดขวางทาง
เพราะว่าครั้งแรกไงไม่ใช่ครั้งแรก
เออของไอ้มันเคยมาแล้วไงแต่เอาหูว่าเออมันมัน
เออแต่ว่าบอกฮูเออมันมามีระยะ เออ
ตางหันมันหักมันคือมันสื่อจริงว่ามันจริงเหรอมันก็แบบจริงแต่มัน
เออ เออ คือจริงๆแล้วอย่าต้อง
มันเป็น
เออ
คือเมื่อคืนเนี่ยเขาขับรถเนี่ยเขาจะมาหันเขาจะมาหันหนทางไงไฟมันส่องขึ้นไปทางบน
สอบ แมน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 ข้างหน้า
อืม
ถ้าเป็นเมื่อวานนี่เขาหันหมดไง
การมองเห็นคือมันลดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไงเออ
เออ เออ คือมันปุ่งขึ้นอีกอย่างเดียวเขามาหันสิ่งกีดขวางตั้งแน่ไง
โอ้ละอาจจะอย่างมาเดี๋ยวนี้อาจจมอะไรเงี้ย
อันหนตาง
อาจหนตาได้เสียงจมเพราะเป็นเลย
คือพออาหารปุ๊บรถไอ้นี่อย่ามาจอดขวางนะโนนไว้แล้วก็เบรกอะกะ
ก็น่ากะ
เห็นคนยืนท่านเอาว่าใครมาจอดอย่างนั้นนี่เนาะ
เออก็นั่นแหละ
อันนี้ยังมาแบบมดหมู่บ้านนะเนี่ย
อืม
ถ้ามาหมดหมู่บ้านนี่นักขนาด
อืม
เพราะบางคนเขาไปกินแบบนี้
รถเบาเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็เบาๆนะหนักเหมือนกันนะ
เออหนักอยู่
ลักกี้กับกระติกขึ้นบนแล้วนะนะ
อืม พอละ
เอออันลูกลูกอันลูกอันละอ่อนหอจันบุญนักเลย ล้างถ้วยล้างจานจะเก่ง ชื่ออะไรคะชื่อหนูนาขายวัดเลี้ยงรถเลี้ยงไม่ตีจิตค่ะ มันเคยไปเคยอยู่ในตีจิต ดอยสะเก็ดอ่ะ
ก็ไปเฮียนของมูลนิธิไมตรีจิตนะ
เรียนคิด กว่านั้นน่ะ
แต่ที่อาจารย์สุรศักดิ์ว่านะ ลูกหม้อ
อย่างวะ
เป็นนั่นที่จักอันลูกอ่ะของมาติจิตอ่ะ
ของอย่างวะ
ของที่จัก
คริสตจักรลูกของไมตรีจิตกรุงเทพ
อ๋อคือในสภานะไม่ใช่สหกิจ
เนาะ ออกมานี่เป็นเจ็ดแปดกิโลป่ะนี่
ก็เพิ่นถึงบอกว่าขึ้นดอยแต่แต่สิบกิโลอ่ะขนาดว่า ขึ้นดอยแต่แต่น่ะไม่ได้สิบกิโล
อันนั้นเนี่ยไอ
ก่อยต่อเตลลงมาต่อเตลลงมาสองกิโลนะ
ของไอ้บุญเขาอยู่ในภาคภาคสิบเก้าคือสภานี่แหละ เขาอยู่ภาคสิบเก้า ภาคสิบเก้านี่จะเป็นของกะเหรี่ยง กะเหรี่ยงโดยเฉพาะ
แต่กี้อัน ล่ำลากันละอัน อีดออนฮอนกันปึ๊บหมด
กำแหน่งนั้นว่าเอาถ้วยมาตัวนู่นน่ะกลายเป็นว่าเอาอันอย่างเอาอาจารย์มาตัวอ่ะ
เออมันบ่ไหวมันบ่ไหวตัวมันแพ็คใหญ่เลยนะมัน
เนี่ยก็ถ้วยมาตัว คือบัจใจอาจารย์มาเก่งเอาถ้วยมาเก่งเนี่ย อันนี้กลายเป็นว่า
เออมันเอามาแล้วแล้วยกออกมันนักมันไปบ่ไหวมันเอามาบ่ไหว
เปิ้ลเปิ้ลตุ๋ยบอกว่าไอ้เปิ้ลลูกลำปางมาเถอะไอ้หลากรถมาเปิ้ลได้
ลาย
ก็ตั้งแต่นั่งแต่นั่งว่า ขาปิกเลยรถมันเลยเบานะ
อืมบอกกัน
รถเท้านี่ก็เบาลงหน่อยได้เนาะ เพราะครัวกินนะเขาหายไปข้างละ
พอกินหมดตู้เลย
คั่วกินมันก็ได้เบากับคั่วกินใจมี มีกับผัก
หั่น
ตกใจ ก็นางมันก็เบาลงหน่อย
อืม ค่ะ นะคะ
เออเออก็ยังไอ้เนี่ยก็เหมือนกันไป โอ้นี่มันก่อยดีเบิร์ดแต่
เออ อาปิ๊กนี่ไกวนักละค่ะมาเลย อ่า ตึ๊ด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  โอ้ย
เอาไป
อันถ้าอันนี้ถ้าตัวบลืมนะ ตัวซื้อน้ำยาล้างจานกับอันสกอตไบรท์ ค่ะคืออันบ้านไอ้เนอะที่อัน ที่เขาไปนอนบ้านเปิ้ลนั่นอะซื้ออย่างนี้เปิ้ลสักหน่อย จะเป็นของเครื่องใจไง เนาะ เออ แล้วสตางค์ที่ไปจะเอานะ
เมา
เออซื้อเป็นของใจ
ซื้อของใจ
ได้อย่างก็จะแปลอ่ะ
เออ
อืม
เนี่ย
เป็นผู้นำนี่นะ เป็นอ้ายคนหนึ่งเนี่ย
งูครับ
เป็นญาตินะ
ซื้อนะซื้อน้ำยาล้างจานกับ
มีส่วนร่วมดีเนาะขึ้นเสาน้ำมัน <laughs> สนุกสนาน
ไอ้ไม่เอา
และและไว้จะไปดูอัดไว้อย่าขึ้นสารน้ำมันเนี่ยไม่ได้ดูสักหน่อยดูไกลๆไปได้ไปได้มายืนดูต่อหน้าคุณมอส
ไหนล่ะ เออไม่ได้ดูเปิ้ลเล่นเกมเลยแบบแต่ผ่องหู
อืมก็ดูในวิดีโออัดไว้มั้งก็
แล้วเขาแจกขนมหมดเลยใหญ่
อืม
เออ
มอสอะนะ
อยู่เหมาะ ไอ้ต้นแย่มันนะแต่อันนี้มันต้นแฝกอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
โอ้ ได้กัน
หญ้าแฝกไม่ใช่เหรอ
โอ้ จัก ต้องถามตุ้ยตุ้ยรู้จักต้นไม้เนอะ
หญ้าแฝกเนี่ยพ่นกันดินสุดดินสไลด์ดิน
อืม
อ๋อเหรอ
อืม
ยาแฝงนี่ไปทำแชมพูนี่ได้เนอะ
มันจะแยกแฟงอันเนี้ย
ทำแชมพูทำโลชั่นอะ
ราคา
ยาค่ะ
นี่ยาคากับใจ ยาคาใบมันจะยาว
โอ้ไอ้แล้วมันจะถึงปั๊มเลย
กำลังได้เกิงอยู่ปีใจเย็นๆ
ดีนะเจ็บมันนักถ้าเจ็บมันนักไปหุย
น้องให้เหนียวอย่างเดียวนะ
หลายตั้งนะเนี่ย
ที่บ่เข้านี่ บ้านคันนึงอ่ะ
เออมันเข้าหมอออก เออตายละอัดลง มันโอเพนแอร์นะเออบ้านคันนึงก็ว่ากำลังจะไปนะเต้วลงมาอีหรอ
โอ้ยังอยู่ในนี่หมดนั่นเลย
เออ
เหล่าควันไปอยู่ในนี่หมดนะ
เฮ้ยเล่าเด้อ
เรื่อง
กันมาได้
นั่งฟัง
เฮ้ยแต่วันนี้นี่ม่วนอย่างมันประว่ากับข้าวลำเฮ้ยคนดีใจไอ้คนพัดก็ม่วนไอ้คนตักก็ตักจริง
หน้าแบบต้องแบบต้องใส่ซอสหวานก็อร่อย
เออแต่สีมันจืดหน่อยไม่ได้
ไฮโซ ก็สีเหมือนแบบ
ธรรมชาติหรอเนี่ย
ไม่สีแบบฝรั่งเขาแยกกันนะ อันนี้แบบได้ซื้ออย่างเอออนว่านะเป็นเม็ดธัญพืชอะเป็นถั่วลันเตา
โอ้หมามันเสี่ยงนัก
อันนี้พวกห้องข้าวผัดอเมริกันเนี่ยที่ใส่ธัญพืชเนี่ย
เขามากินเออ
มันเสี่ยงนักไง
โอ้ย อ่านข้าวผัดอเมริกันต้องมีไส้กรอก
อ่าแต่
นี่แครอทแครอทยังเหลืออยู่
ไส้กรอกจะเลาะ
ไม่กำลังว่าจะซื้ออันนั้นมาใส่พี่ไอ้กุนเชียงจะใส่กุนเชียง
โอ้ โอ้ยไม่แข็งไม่ค่ะ อ๋อโอ้ไม่ต้องของนอกของมัน
แล้วทีนี้ขึ้นไปขึ้นมากุนเชียงมาเอาแล้วไปเอาไก่เอาดีกว่าไอ้ตัวนี้น่ะก็เอาหมูเอาไอ้หรอ
เออ เออก็ได้กินแล้วเหรอหมูสับ
หมูมันใช่หมูมันเหม็นกินน่ะไปได้บ่หมูอ่ะ
ใส่กุนเชียงก็เป็นข้าวผัดกะปิอะ
แล้วหมูกระพันมดหรือเปล่าพัน
หมูมดหมู
ข้าวคลุกกะปิ
เก็บมาก่อนเก็บปิ้งมาเออ
เอาไว้ใส่ยำวุ้นเส้นเนี่ย
อ่ะฮะ
เครื่องมันนักเนาะข้าวคลุกกะปิกันเนาะ
เดี๋ยวขอหมูที่บ้านหน่อย
อืมนี่มะม่วงอะ
ย่อยที่ย่อยมือ
เอาไปคือปีโป้ เออลืมโทรหาแม่แม่กำลังไปดูปีโป้แล้วไปที่
บ่ายแล้วอ่ะวันนี้วันติดอ่ะโทรหา
เออ เออไม่โทรสักอย่างน่ารำคาญขี้คะ
ไปสองละ
เดี๋ยวรอเข้าห้องน้ำก่อนอารมณ์แบบดี
ไปอู้นักกะกับห้องน้ำอ่ะมันลงขั้นแล้วโอ้ยด่า
เนี่ยขยมขยมนี่ก็จะจะออกไปเตี้ย
เออก็ถึงแว่เนี่ยขัดใจถึงอ่ะ
มันโวยก็ได้นะแต่ว่าแต่หัวสูงอีโจรบนพุ่นนะ
หิวน้ำก็หิว อ๋อไปเติมแบบต้องไว้ไปเรื่อยๆเฮ้
มาจนผ้ามินี่ละห้องเรียบร้อยละ
ยเว้ยเว้ย เอ๊ะรถตุ๋ยเหมือนแบบเขย่าเขย่าน้อยกว่าเนี่ย
เอาแล้วแสดงว่าคนขับรถมาดีเลย
มันเมาไม่ใช่มันเมากันอยู่รถ คนขับรถมันเมากับคนนะ
โอ้ เฮามากันจะอี้กันจะอยาก
เนี่ยกะ
ว่าประตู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 
อืม ว่าหมามืดเหรอ
ไม่นี้จะมาเมาหัว
มันจะนอน
โอ้ระวังปีน
หาพี่นี้ม่วนก็ม่วนแต่ก้มไปก้มมากันเริ่มละ
มาหิน วันนี้ตุ๋ยเทครับจ้าล่ะ
ไปดูปั๊มแล้วลอง ให้มันม่วนก็ถึงหน้านี่แหละพี่ถ้าลงดอยนี่เสร็จแล้วอ่ะ
อืมถ้าหน้าฝนนี่มันจะ
ใจ
แมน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 
หมกได้
แล้วแม่
อ๋อ
เจ๊ไม่ไม่ให้กัน
แม่ห้าหน้าฝนมันต้องจวนกันมาเนี่ย
พอนี่นะพ่อถนนมาหาน่ะเป็นน้ำอ่ะ
หน้าฝน หน้าฝนเข้า
คิปเปอร์มันอ่ะ
เออลงลงอ่ะลงไปเลยไง
จริง จริงๆมันน่าจะอันนี้อ่ะมันน่าจะ
ลาด
โอ้ติดก็ติด
หลาย
บัจใจก็คือประหลาดเป็น
เนี่ยเนาะ
มันจะติดลมกันนะ
ระยะระยะไงตัว
อืม
ปติดเป็นระยะระยะไง
วิ่งก็บอกแม่นั่นน่ะก็จะมามาลงนี่เหรอพ่อ
อืม
มาลงกันตั้งนอกถึงหมดอ่ะ
บัจใจก็คือมันตัวเห็นก็ว่ามันเว้นมันเว้นไปช่วงๆหมายความว่าอะไร
ก็นั่นอ่ะ ก็ประมาณมันมาที่ไหนมันก็มันมาแล้วเขาจะเอาแบบติ๊กยากอ่ะเอามาลงก่อน อย่างเงี้ยอันนี้มันก็ยากเหมือนกันนะอยากมาลง
ต่างขึ้นเลย
ตัวก็เตือตะบูนก็ยากเหมือนกันนะวันละ
เออให้เนาะ
นะ
หัวมึง
เอา
ว่าละ
ชน
หัวโจรเออหัวโจรว่ะ
เอาหัวโง่มาตั้งแน่หน่อยแต่มันซอยหัวซอยไปซอยมานะยกที่หัว
ไอ้นะครับว่าบัดดีอ่ะ
ยังหัวจ้างซอนะ เอาปล่อยลงแล้วเนอะ
สายนี่ก็เจ็บต้องนักๆนะให้ขอลงกลางกลางนี่ก่อนนี่
มาลงก็ที่จะออกแล้วนะขัดใจ อยากอะไรที่จะเจ็บท้องอ่ะ
แล้วมันเจ็บท้อง
อะไรอะไรอะไร
แล้วปลาโคนี่ไปเลย
ขี้อ่ะ เอา เจ็บท้องขี้มานะ
โอ๊ย มันอัดอยู่ในนี่หมอจะไปพูดนะเลย
ป้าจะทายยิงมารับเหลือไปเลยเนี่ย
เนี่ย มัน ตายแล้วจะออกแล้ว โทษมาไหวแล้ว
แล้วแล้วคลิปนี้มันต้องลงยูทูบนะ
ลงวะ
เพี่อยากมันจะได้ตลกคบขันหน่อย
เดี๋ยวว่าจะว่าโอ้ยนี่อุ้ยรับถึงอะไร
พอคนหายเออ สั่นไหวไปมา
โอ้ย
โอ้ยแผ่นดินไหว ตอนนี้เราหัวกึ่งหัวคอนหมดอ่ะ
พี่ตายยังรับได้อยู่เหรอ
จ้าสบาย
จ้า จ้ามันบอกตะกี้เราบอกว่าแม่เข้ามาแล้วอยาก
คนดูนี่รับรองเมาหัวเลยคนหายดูดิ
สบายปรือ
คนไทยกลับดีๆแก
กำดีแล้วนะ
ถ้าเราชโยละถึงถนนลาดละถนนลาดละ
เลี้ยงละเลี้ยงมา
เดี๋ยวเขาไปดูเขาถึงว่าเมาหัวขนาดนั้น
ถนนลาดละ
อ่าจะถึงหน้าบ้านละ
ถึงละ
นี่ยังมาถึงเกิงด้วยนะ
ฮะ อ้าว
เกิงตัวไอ้
อ๋อ
จิลาย
ยังมาถึงเกิง
รอไปเลยมันจะไก่แล้วนะ
นี่บักเกิงตัว
จะออกแล้ว
ไปแล้ว
เยี่ยวจะออกแล้วไม่ใช่ว่าจะออกแล้วโดน
จะออกนี่มันใจอย่างไง ถ้านอนถนนไม่รู้มันหรอ
โอ้ย
เฮ้ขอบคุณพระเจ้าเดี๋ยวถึงละ
ฉี่จะเล็บ อืม ถนนเส้นโอมก่อยมีทั้งรูปเวลาเห็นแล้วน่ะอืม
<laughs>
สิบกิโลเหรอ เข้ามา
อืม
ประมาณสิบกิโลได้อะ
อืม
อืม
แรกว่าเจ็ดนี่มันใจอะ
ก่อนก่อนคันนึงถึงว่าเหรอสิบกิโลอ่ะ สิบกิโลขึ้นดอยตั้งแต่เลยนะ
สิบสิบกิโลแมว
อันนี้สิบกิโลกะเหรี่ยงของจริง
เต่ากับไปละปูน
สิบกิโลกะเหรี่ยง
สาวกิโล
ก็ถามว่าเขาเตียวขึ้นไปน่ะกับพี่
เลยนะคะ
อ๋อ
ก่อนมีรถละ
โอ้ยเขาอ่ะนี่
เดี๋ยววันวันอาทิตย์นี่คือต่อมันเป็นอัน เป็นอันนี้เหรอ เป็นพยานชีวิตเหรอ
รถออกมา
ให้มันให้มันเล่าเรื่องเงินเดินลงดอย
เออ
ไป
แต่ก่ออีกอะ
โอ้วันอาทิตย์นี่ฮะจะไปไม่หลอดกับนี่หยาที่หน้าที่จะถึงเนี่ยจะไปไม่หลอดนี่หยา
ไม่ละที่หน้านี่กะ
มันใจก่อน
ไอ้ยะอันนี้ถึงถนนสายหลัก
ตอนนี้สิบ สิบสิบเอ็ดเมื่อก่อนบวกเจ็ดกับสิบแปดไงสิบแปดสิบเก้า
ฮอดอมก๋อยแล้วครับ
ไม่แล้วเหรอ ใช่แล้วเหรอเสาร์อาทิตย์อะแต่เราไปวันอาทิตย์อะ
เข้ามาประมาณสิบกิโล
โอ้ยสามที่กันกะมันได้อยู่โบสถ์อ่ะ
ลูก